ยำปูม้าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้อยซ่ากินแซ่บค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ก้อยได้เมนูมาสู่พี่สู่น้องกินนะคะ พี่น้องยำมาม่าใส่ปูม้านะคะ พี่น้องจ๋าผักกับผักแกล้มกับมีแค่ผักกาดขาวค่ะ สั่งผักยังบ่ทันได้มาจ้าพี่น้อง มาค่ะ หลังเลิกงานหิวข้าวแฮงค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมจ้า มีผักกาดขาวลวก ปูม้าเนื้อหวานๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า มันบ่
อิ่มหยังจะค่ำกันเด้แซ่บสวัสดีครับ พี่น้องครับ
บ่าวเดี๋ยวเพิ่นย้อมผมจ้ะ
ย้อมผม
ย้อมผมสีดำหวานเด้
มันเป็นสีบ่ดำย้อมเอาหดหน้าผาก
นี่กินจั่งซี้ก้างเอาไว้กินทีหลังมันกินยากกินเนื้อก่อน
นี่เด้อ
อือฮึนับมาพี่น้องกินบ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นย้อมหัว หัวก็เลยเป็นด่างดำกินข้าวแล้วล่ะซิมนำกันหวานก้างไปกินทีหลัง
อิ่มข้าวพี่น้องเอ้ย มือกระดำ
แล้วต้องไม่เรื่อง
กล้ามใหญ่พอ
แซ่บค่ะ กินบ่สุภาพก็ขอโทษเด้อค่ะพี่น้อง ปูกินยาก แต่ก็แซ่บ ผักลวก
พอละ พี่น้องไปก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ผมกับสาวก้อยเลย <laughs> มาดิ อิ่มแล้ว
แซ่บคักจ้ะพี่น้องเอ้ย เผ็ดมาก
สิบ่ดับ ใส่น้ำยา
ใส่ยัง
ยัง
ไปใส่แม่ แซ่บค่ะ บ่าวเดเผ็ดพี่น้อง ซีซ่าซีซ่าเด้อ
ขนาดกินน้อยเดียวนะ
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
แข็ง บ่สุกง่าย
มันแข็งจ้ะ
แข็ง
ละลายน้ำไป
น่าจะกิน
เข้าใจเลย พอเฮ็ดได้ไปโทรศัพท์ได้แล้วบ่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ